สวัสดีคุณเตอร์รักยมครับสวัสดีครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยิงเดี๋ยวนี้หัดยิงได้ได้ได้
เว้ย
อย่าทำเป็นเท่าไป เตอร์มาช่วยดิเตอร์
อะไรอ่ะ
บอมบอมไม่ใช่บอม ทีมเดสมาช่วยหน่อย
เออ ไหนอยู่ไหน
กดกดตามซิกเจอร์มาเร็วๆ เฮ้ยจ้วง อีเอ็ก อีโดไม่ใช่อีเอ็ก
กาเวลา ยังไม่เดินเป็นเส้นตรง เล่นตัวไหนดีวะ ลอง ฟันคง
มองปวยไร แหวะ โมเทเกล
อ่อน
เธอมาช่วยกูดิวะ โหทีมแม่งนำเยอะเลย
ไม่ใช่แล้วเลย
โอ้ลากส้มกุ้ง
มานอนปอบไปโรงยาไง
เล่นตัวไหนอยู่วะ
เติมตัวซิกอยู่เนี่ย ชิเตอร์
ไม่หรอกำลังไป ยังไม่เดินเป็นเส้นตรง โอ้สู้มันไหวอยู่แล้วมึงอะ
แต่ทีมมันนำเยอะนะ เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ โอ้ลื่นมอง เธอมึงจะมาช่วยกูไหมเนี่ย
นี่ใครจะใส่ยาก็ไปอาบน้ำเจ้าเจ้า
อืม
ถ้าบ่ใส่ก็ตามใจเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะหายแล้วนั้นอ่ะคอน่ะเขาจะหายแล้ว
หืม
เหลือเขาจะบหันให้ละเหลือน้อยเดียวน้อยเดียวอ่ะ ถ้าใส่สักสี่ห้าวันคืนหน่อย
ลืมรับของกับมึงว่ะไอเตอร์
เวลา ฮะ
ลืมรับของกับมึงว่ะ
เอ้าโถใจดำว่ะเพื่อน
ลืมลืมไหมเนี่ยโทษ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 
ไม่หรอกกูมาเล่นตั้งนานแล้วแต่กูไม่ได้รับเองเลย
ทำไมมึงทำตัว
อ่ะ
มึงจะช่วยกูไหมเนี่ย นี่ เสียสละตนเองไปพร้อมกับ ไอ้ก้อนเนื้อ
มันเป็นลูกเฟกกัน
แหละ อืมใช่ดิ เอาชุดนี้ เธอบวกกับปืนนี้ เก็บไก่ วิ
แม่เหมือนลายไม้เลย ไม่โทรหา
โอ้โดนลุมว่ะ
เวลา
โอ้ไม่มีใครช่วยเลยทีมก็มีแต่ไก่เต็ง
แป๊บนึงดิ
โอ้โห โอ้หัว อืม โอ้ย นี่ขนาดว่าวิ่งไวนะเนี่ยมันไวกว่า
ได้แล้วบ้าง
สายหลอยเอา โอ้ยไอ้แปะ
เดี๋ยวเข้าไปกลางแค้นให้แป๊บนึง
มากระเป๋า
ไก่เยอะจริงนะเนี่ยแต่เนี่ย
แต่คนไหนเก่าๆฝั่งนู้นนะผมบอก
ไม่มีเก๋าหรอกมันสายลุมว่ะ
ฮะ
มันลุมมันลุม กูหลอยตัวฟรีให้อยู่
เออกูไม่อยากเล่นแบดบาร์เลย
มึงก็ไม่ต้องเล่น
แต่เวลา
โอ้ย ไม่น่าไปแยงรูมันเลย
เฮ้ยกูโดนลุมไม่ช่วยกูเหรอวะเพื่อน
กูวิ่งอยู่นี่
โอ้โหบอมเต็มเบ้า
โอ้เบิร์ดหมูหน้าเม็ด โอ้โห ดูแม่งปลาเบิร์ดหมูดิโอ้ทีมแม่งโง่อีกแล้ว
เวลา
ไปหาหมอแล้วว่าไป แต่ว่าเขาไม่ได้บอกมันหูตังบ่มีตังในโทรศัพท์มีกำลังเติมมัน
ยิงด้านนี้ด้านนี้ก็หลอย เล่นอะไรกันวะ
แล้วนะเติมแล้วนะ แล้วผมได้โทรมันมาวัน เข้าโรงเรียน ถ้าโทรมาคืน
โอ้โหโดนกดว่ะ
ล้างแค้นนะมึงละเตอร์
โอ้ยมันนำอยู่เพื่อน
ก็มันน้ำนี่แหละ ทีมเราแม่งแจก
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยช่วยกูดิมันเยอะอ่ะว้ากูเยอะไอ้เตอร์กดค้างเลยเตอร์
ไม่ไม่ทันหรอกเพื่อนโทษ
อีไก่ ไก่เยอะ
โอ้โหกดมั่งไม่ได้โอ้ เกือบได้อีกตัวแล้วเมื่อกี้ นำอยู่สามตัว
แม่งไม่รู้จักดันนะเฮียทีมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโดน
สวนให้แล้ว
ช้าไปหน่อย กูเสียวบอมว่ะนี่
เฮ้ยหัวแตกหมดแล้วเนี่ยขึ้นมาดิ
ดันบนอยู่เพื่อน
อีไอ้เหี้ยนี่เคลียร์แล้ว โอ้กูวิ่งไวแค่ไหนกูไม่ทันมันว่ะ เฮ้ยเรานำมาแล้วเพื่อนเราต้องชนะ ไอ้นี่แม่งเอา เอ เอ ลงเนี่ยโคตรได้เปรียบเลย กูมีปะวะไม่มีเลยหมดอายุไปแล้ว ขึ้นอย่างเดียวเลยเตยเฮียกันเนี่ย
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยกูรับกระสุนแทนมึงละ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเตย
ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยมันเผาแล้วมอดไหม
โอ้โหตัวเผามาแล้วอยู่แหละไม่ทรนงเลย
เจอไฟเป็นอะไรกัน
เรียกเขาว่ามรณะ เฮ้ยเตยนี่ไอ้ชิ้นนี้รู้เฮ้ยนี่รู้ไอ้สัสมันมันบอมอยู่เฮ้ยกูซ้อนอยู่ไอ้ชิ้นเตยยี่บอมมันน่ะบักยิงสูงไปเลยเอ้ย
ลบพี่ลบลบลบ
เอาอีกลูกนึงอื้อว้า แดกลาบไปเนี่ย
มึงนุ่มไก่นุ่มไก่ห่อ
กูอยากกูอยากรู้ว่าใครเอามาไว้เนี่ย
ฝั่งมันแหละ เฮ้ยโดนแล้ว
เฮ้ยหมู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 
เจ็บหมดแล้ว
กูดักเกิดตรงนี้แหละ
มันเสียทางให้บอมกูแล้ว
เฮ้ยมันบอมสวน เตอร์ลบโอ้โหเตอร์
โอ้โดนกด ไปกดเลยตัวเดียวเออ
<laughs> คนปิด
นุ่มมาล่ะ
นุ่มเลยแบบพริกไทย
แหมกูมาทีเกมพลิกเลย
พริกพริกไทยดำเลยเฮีย กลมกลม
เจอกูไปสี่ลูกแย่เลยฝั่งนู้น
โอ้โหเป็นสิบตัว นุ่มละมุน
ได้เยอะอยู่เมื่อกี้
ชนะแบบใสๆ
ไม่รู้มันโง่เองยิงดักตุ๋ยมันก็รู้อยู่
เฮ้ยหาห้องเล่นกันเถอะเตอร์
กูอยากให้พี่มาเทพยศดาวอ่ะเฮียเฟี้ยวเลย
ก็ไปปั๊มเลย
ปั๊มไม่น่าได้ฟังอ่ะ
โถกูไม่มีเวลาปั๊มเลย
โอ้ใจดำ
จะดำพ่อมกับสีชมพู
ไอ้การบาซ่ามันออกแคมไปแล้วเหรอ
นะ